Music Arms
เป็นเทคนิคที่แบบ
เป็นเทคนิค
ไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะ
เออ ไม่ค่อยมี
เพราะว่าเทคนิคนี้มันส่วนมากจะไม่ใช่เครื่องนี้เล่น เป็นกีตาร์ตัวเดียวด้วย ที่เป็น rhythm ไป scratch ไป
สแคช ไป ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ต้องแบบไปหาดีเจหรือ
ถูกต้อง <laughs> ใช่ ๆ
มันแพงด้วยเครื่องเล่นดีเจ
ประหยัดไงประหยัดไง
ใช่ครับ
อ่า ตอนที่ทำอะลาดินเนี่ย ก็เห็นว่าเราน่าจะ น่าจะเอาตรงเนี้ยมาใช้กับเทคนิคในการเล่นกีตาร์
สวัสดีครับ ผมต๊อดครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่เอ็ม อะลาดินนั่นเอง
อา สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ็ม วันนี้เราเป็นคอนเทนต์ดีๆที่มีประโยชน์กับสำหรับทุกคน
อา เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคที่แบบ
เป็นเทคนิค
ไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะ
เออ ไม่ค่อยมี
เพราะว่าเทคนิคนี้มันส่วนมากจะไม่ใช่เครื่องนี้เล่น
เออ นั่นก็คือเทคนิคการ สแคช นั่นแหละ
สแคช ใช่ครับ
สแคชแผ่นแล้วเอามาใช้กับการเล่นกีตาร์อ่า
กีตาร์
เอามา adapt ใช้กัน
เป็นกีตาร์ตัวเดียวด้วย ที่เป็น rhythm ไป scratch ไป
สแคช ไป ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ต้องแบบไปหาดีเจหรือ
ถูกต้อง <laughs> ใช่ๆประหยัดไงประหยัดไง
มันแพงด้วยเครื่องเล่นดีเจ ใช่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราถามพี่เอ็มหน่อย สแคช มันเริ่มมาจากอะไรครับ
แก๊ปเริ่มจากการที่ อ่า แนวฮิปฮอปนะฮะ มีการ สแคช แผ่นกันนะฮะ ทีนี้ผมเห็นว่า อ่า ตอนที่ทำอะลาดินเนี่ย ก็เห็นว่าเราน่าจะ น่าจะเอาตรงเนี้ยมาใช้กับเทคนิคในการเล่นกีตาร์ เอ่อ สมาชิกในวงอะลาดินเนี่ยเขาก็บอกว่า เออ ลอง ลองเอาตรงนี้มาใช้ดู แล้วก็เลยซ้อมเลยฝึกนะฮะ แล้วก็เลยออกมาเป็นเพลงหลาย ๆ เพลงในอัลบั้มของอะลาดินที่มีการ สแคช แผ่นด้วย แต่ที่ ที่เห็นได้ชัดก็คือเพลงสีทน
จริงๆ การ สแคช เนี่ยเราไม่ได้เห็นแค่ดีเจที่เป็นฮิปฮอปอย่างเดียว
ครับ
เราเห็นกับเพลง nu metal มาแล้ว
อา ใช่
หลักๆก็มี Linkin Park
Linkin Park อ่า มี Linkin Park Limp Bizkit อ่า
Limp Bizkit
Limp Bizkit นี่ชัดเจนนะฮะ
ที่เห็นหลักๆเลย ใช่ที่เห็นหลักๆเลย
เขาจะมี มีมือ turn เลยนะ
ใช่ครับ
อา ใช่
ทั้งสองวงเลยมีมือ
สองวงเลย แล้วก็น่า น่าจะมีวงอื่นด้วย แต่ว่า
ใช่
จำไม่ได้ว่าวงอะไรบ้างเนาะ
ตอนนี้นึกไม่ออกแล้ว
เออ นึกไม่ออกแล้ว <chuckles> ตอนนี้ง่วงแล้ว <chuckles>
ใช่ครับ ตอน และเพลงสีทนเนี่ยคือเพลงที่ใช้ สแคช
ใช่
เพลงสีทนเนี่ยทุกคนนึกถึงน่าจะนึกถึงลายอีสานที่พี่เอ็มเล่นกัน
อาเป็นการผสมผสานระหว่างหมอลำกับร็อก
ใช่ครับ
นะฮะ เป็น อ่า และการร้องเป็น เป็นแรป
อืม
อา อันนี้ชัดเจนมาก
เดี๋ยวเรา เราลองไปฟังให้พี่เอ็มเล่นสักหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง
อาเดี๋ยวลองไปฟังดู
เห็นคนเรียกร้องในคลิป nu metal ด้วย สีทน
อา
สีทน สีทนสีทน
สีทนเยอะ <laughs>
ต้องจัดแล้วครับ
อา ได้ครับ
สีทนย้ายเข้ามาบำรุงใจป้าน้าลุงหัวจะเรียงหุ่งรุ่งหลงไหลกระแสงสีเสียงและเพื่อนๆย่านที่ใช้เงินกันวุ่นมือถือและส้นทองแถมมีแบบสำรองนั่งมองและหน้ากลุ้มสีทนกับสีสเกตพกผงพกเพจใส่เลทกันลืม สีทนคนตัวแต่งตรงแต่งตัวหน้ากูจะโดนปล้น ใส่เสื้อก็ต้องมียี่ห้อแหมมันหน้าหัวร่อยกจนจะคอยย่นสิ้นเดือนก็มานั่งกลุ้มใจเงินทองใช้ไปไม่มีเหลือติดก้นเกิดเป็นคนไม่รู้จักความดีถ้าท ตัวอย่างนี้คงสีและสีโทน ยิ่งคิดยิ่งสองยิ่งดูยิ่งน่า ทำตัวห้าวห้าวมั่นใจเกินร้อยไม่เคยไม่เก่งใครเห็นก็ต้องมองพวกเขาฉาบร้องไอ้น้องลูกใครอ่ะ
โอ้โฮ เล่นเสร็จไปแล้วครับ
เป็นไงฮะ
มีแผ่นอะไรตรงนี้ไหม
<laughs> ไม่มีครับใช้
ไม่มีใช่ไหม?
ใช้มือขวาล้วนๆเลยแล้วก็ใช้ pick นะฮะ
อืม
มันสามารถจะใช้ pick ได้แล้วก็ใช้ใช้มือได้
ใช้มือได้
ใช้มือได้ทั้งสองอย่าง
ไม่รอแล้วผมขอเห็นหน่อยดีกว่า
นะฮะ
แบบเห็นแบบไม่มีเพลงเลย
อ้าว
ขอสด ๆ
ไม่มีเพลงเมื่อสักครู่ที่เล่นที่เล่นไปจะเป็น เนี่ยเป็นลักษณะนี้แต่ที่เราจะใช้ที่ผมใช้
อืม
pick เนี่ยเพราะว่ามันจะออกมาชัดกว่าใช้มือก็ได้ แต่ว่าเวลาถ้าจะใช้ใช้ เนี่ยฮะจะใช้มือเนี่ยก็คือต้องมีการเว้นจังหวะด้วยแล้วก็จะเปิดเสียง distortion แต่ว่าให้ออกเป็นเสียงโทนแหลมขึ้นมาหน่อยหนึ่งถ้าแหลมไม่ออกเนี่ยมันจะ สแคช ลำบาก
อืม
นะ เนี่ยเนี่ย อันนี้เราก็ทำเป็นเปิดแหลมขึ้นมา high gain ขึ้นมาเยอะเยอะหน่อย อ่าอะไรประมาณนี้
เพราะการ สแคช เหมือนทำงานด้วยย่านแหลม
ใช่
และถ้าใช้ pick เล่นเนี่ย มันจะมีความคมมากกว่าใช้มือ
อ่าใช่มันจะมีความคมคมแบบคมกริบเลย อะไรประมาณนี้
อืม
นะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้
แต่ผมขอลองแบบช้า ๆ ได้ไหม?
ช้าๆอ่าเดี๋ยวผม
เอาจาก pick ก่อน
อ่า pick ก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวยกตัวอย่างจากเพลงสีทนก่อนแล้วกันนะฮะการเล่นแบบ จะเห็นว่าเวลาวิธีการเล่นก็คือ ดีดไปดีดอ่า power chord ไปทีนึงก่อน เวลาการเวลาเล่นนะครับใช้ใช้วิธีการกับ pick แล้วก็ยก pick ขึ้นมาหน่อยนึงเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อการกระแทกเข้าไป นะ อ่าแต่แต่ถ้าเล่นเป็นแบบ มันจะเล่นยากเพราะว่าในเพลงมันเร็วหรือว่าอ่าสามารถจะเอาไปรับกับเพลงอื่นๆที่ที่เราเล่นได้ด้วยนะฮะก็คือการการเล่นแบบถ้าเล่นถ้าถ้าเล่นเป็นมืออ่าเมื่อกี้เรา pick แล้วถ้าเล่นเป็นมือก็ อันนี้ยกตัวอย่างของเพลงอ่าสีทนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเพลงเพลงอื่นที่มันช้ากว่านี้เราก็สามารถจะมันจะเล่นง่ายง่ายขึ้นแต่เพลงสีทนเนี่ยค่อนข้างยากตรงที่เล่น
ใช่
rhythm ไปด้วยแล้วก็ สแคช ไปด้วยแต่อันเนี้ยผมผ่านผ่านการซ้อมมานะฮะแต่กว่าจะได้อย่างนี้ก็ค่อนข้างจะนานอยู่เพราะว่าตอนที่ตอนที่อัดเสียงอยู่ในห้องอัดเนี่ยก็ใช้ใช้เวลาประมาณวันสองวันอยู่เพราะว่าตอนนั้นยัง
อืม
สแคช แบบ ยังเขาเรียกว่ายังไม่ชิน
ยังไม่ติด
อ่ายังไม่ติดแต่ว่าทุกคนสามารถทำได้ครับ
อืม
ทุกคนสามารถทำได้ก็คือจะต้องมีการแบ่งจังหวะแบ่งท่วงทำนองในการเล่นด้วย อ่าสมมุติว่าเราจะไม่ใช้เพลงสีทนเราจะใช้เป็น อะไรประมาณนี้นะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
มันคือการกระแทกนะครับทุกคน
การกระแทก
ถ้าเราถูๆเฉยๆอะมันจะไม่ได้เสียงแบบนั้น
ถูๆเฉยๆมันจะมันจะไม่มันจะมีแบบเฟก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 อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราถูเฉยๆมันเป็น
อือ อืม
มันเป็นอีกเสียงหนึ่งอันนี้ก็ถือการกระแทก
แล้วผมเห็นข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือตอนนี้ใช้ปิกอัพตัว
อะไร
bridge อยู่เลยต้องเล่นตรงตัว bridge ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเราเล่นตัว
ตัวล่าง
neck เราสามารถ scratch ได้ไหม
ตัวอ่า ได้เหมือนกันแต่ว่าจะให้เสียงที่ทุ้มขึ้นมาแล้วก็ออกเหมือนกันแต่ออกไม่เท่ากับ ตัวหลัง
อืม
อ่าออกออกไม่เท่ากันแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ อ่านี่จะคมกว่า อ่าจะเป็นลักษณะนี้
ก็คือเป็นตัวเลือกให้ดีไซน์
ใช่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 นะฮะเอาไปใช้เป็นเทคนิคการเล่นกีตาร์ก็ได้หรือว่าใครที่อัดคลิปหรือว่าอยากจะมีอะไรที่แปลกแปลกใหม่ลอง
ซาวของแต่ละคนแล้วกัน
ลองเอาไปเล่นดู
ใช่ครับ
นะครับ
นี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็น
อ่าแต่ว่ามีมีมีมือกีตาร์
เห็นกันยาก
Rage Against ที่ที่ใช้อันนั้นเขาจะค่อยๆโอเคอันนั้นเขาจะมีเหมือนกับว่ากีตาร์เขาทำทำทำด้วยฮะ
อ๋อ อืม
อ่าเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยในเรื่องของโทนโทนต่างๆนะที่ที่เห็นนะ
เป็น signature ของเขาเองเลย
อ่าใช่ใช่จะเป็นลักษณะนั้น
นั่นคือ Tom Morello นั่นเอง
เออใช่แล้วก็ใช้พวก whammy อะไรประมาณเนี้ย
อันนั้นคือเจ้าพ่อของ
นะ
Whammy เลย
เจ้าพ่อ whammy เลยสุดยอดเก่งแล้วก็นั่นแหละฮะก็คือสามารถจะนำไปอ่าประยุกต์ใช้กับกับเพลงเพลงต่างๆได้เป็นเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆขึ้นมาได้
อืม
นะส่วนมากจะเป็นเพลงร็อกกันนะ อืม rhythm หน่อย
ใช่ โอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่า scratch อะ scratch ยังไงผมอยากรู้ว่าเราจะ
ครับ
scratch ไปใช้เนี่ยมันต้องแบ่งสัดส่วนยังไงครับ
ก็แบ่งจากสัดส่วนตามตามอ่าที่ผมทำมาเนี่ยจะเป็นสัดส่วนของการมาจาก groove groove ของกลองก่อน groove ของกลองแล้วก็อ่าหลังจากนั้นก็จะมาเป็น groove ของ rhythm นะฮะอย่างเช่นเพลงอ่ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเพลงสีทนนั่นแหละ นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เพลงสีทนแล้วเราอ่าใช้กับเพลงอื่นๆได้ไหมที่เป็นเพลงร็อกก็ใช้ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าบางทีก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นแบบอ่า อย่างนี้ก็ได้เป็นแบบลักษณะของการเล่น อะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบอ่า อย่างนี้ก็ได้อย่างสมมุติว่าเราเล่น
ใช่
G กับ A อย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยอ่าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าก็ต้องเกิดการซ้อมก่อนอ่ารู้สัดส่วนก่อน
แล้วก็ที่ผมเห็นพี่เอ็ม scratch มาเนี่ยนั่นคือไม่ใช่เพลงสมัยเก่านะ
ฮะ
ล่าสุดที่ผมเห็นคือเพลงกิ้งก่อของ Little John
เออ
ที่ลงไปใน Facebook
ใช่
ถ้าใครยังไม่ดูผมเปิดให้ดูตรงนี้เลยอะ โอเคครับ เป็นไงเพลงกิ้งก่อของ Little John
ก็ก็คือใช้ใช้ใช้เทคนิคที่เราเคยใช้สมัยตอนที่เราเล่นกับอะลาดินนะฮะ
ใช่
อ่าให้มันมีเกิดสีสันขึ้นมาแทนแทน scratch เพราะว่าเพลงนี้เขาก็จะมี scratch
อืม
ของเขานะเออเราเราก็ใช้ตัวนี้มาแทน
คือ เทคนิคมันไม่ได้โบราณ อยู่ที่เราดีไซน์
อืม อืมอยู่ที่เราดีไซน์มากกว่าถูกต้องครับ
ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเทคนิค สแคช
ครับผม
โอ้โฮ เป็นแบบ
พอเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับคนรุ่น
โอเค เออ มันได้ทุกยุคอะนะ
ใช่
เออมันได้ทุกยุคเพราะว่ามันใช้วิธีการประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ก็สรุปนะครับ คือเทคนิคกีตาร์เนี่ยมันไม่มีเก่าหรือใหม่
อืม
มันอยู่ที่ใครเนี่ยเอามาใช้แบบไหนดีไซน์เป็นแบบไหนความคิดสร้างสรรค์ของเรามันเปิดอยู่แล้ว
อาใช้แบบไหนเลือกใช้อา ใช่ถูกต้องครับ
นักดนตรีคือนักศิลปะ
อาถูกต้อง
ให้คิดเป็นอย่างนั้นไปแล้วกัน
ใช่ครับก็ถือเป็นงานศิลปะไป
ใช่
นะครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้พลาดไม่ได้ครับ เราอยู่กับกีตาร์ Peavey Signature Vandenberg
หวานเชียว
สีชมพูนะ แต่โหแต่เสียงที่ออกมาคือ
เสียงโหดอะ
โหดจัดเลย
โหดมากเลยอ่านี่ก็จะเป็นตัวหลังนี่จะเป็น Humbucking นะฮะตัวหน้าก็จะเป็น Single Coil นะฮะสองอย่าง
ของซีมัวนั่นเอง
ของของ Seymour แล้วก็แรงด้วย Single Coil ตัวนี้แรงมากเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ข้างหลังนี่ก็แรงเข้าไปอีกนะฮะสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับยี่ห้อ
Peavey ครับ
Peavey
Signature Vandenberg
โอ้สีสันสวย
ใส่ไปแล้วผมยาวแน่นอนตัวนี้
<laughs> อันนี้มีกี่สีครับเนี่ย
ตอนนี้มีสีเดียวเลยครับ
มีสีเดียวเลย
รุ่นนี้นะ รุ่นนี้มีสีเดียว
อ๋อครับผม
แล้วดู inlay ครับ
อ่า Inlay นี่แปลกประหลาดมากเลย <laughs>
มาสองอัน
ดูแบบดูแบบสมัยใหม่ดีนะแต่ทรงออกเป็นแบบ heavy heavy สมัยใหม่อ่ะ
ใช่ Heavy สมัยใหม่
เออ hair band hair band
โอ้ผมยาวสีทองเลยครับ เป็นโงกุล
เออ
เล่นตัวนี้เป็นโงกุลเลย
เออแต่ว่าเสียงเสียงไม่ได้อุ่นเลยนะเสียงแรง
ใช่ครับ ดุเลย
เสียงหนาดุมากสุดยอด
โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่เอ็มเนี่ยฝากผลงานสักนิดหน่อยดีกว่า
ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็รับสอนกีตาร์นะครับรับสอนกีตาร์ที่บ้านแล้วก็สอนออนไลน์นะครับอ่าเดี๋ยวช่องทางการติดต่อก็พิมพ์คำว่า M จุดมีจุดด้วยนะครับ M จุด M ตัวเล็กนะฮะ M จุดแล้วก็กีตาร์นะฮะก็แล้วก็ Facebook ก็อ่านิยศ M Mojohito ครับเดี๋ยวจะขึ้น
ขึ้นให้ตรงนี้เลย
ครับ
แล้วผมแอบได้ยินมาว่าเหมือนจะอลาดินจะกลับมาทำใหม่
อาคุยกันอยู่
รอติดตาม รอติดตาม
ครับผม
สำหรับแฟนๆที่คอมเมนต์นะครับ รอติดตามดู
ใช่ครับ นูแน่นอน
หนูแน่นอน
นูแน่นอน <chuckles>
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ็มมากๆครับสำหรับความรู้ที่ให้ผมและเพื่อนๆพี่ๆไป
ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับได้ครับยินดีมาก
ใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เดี๋ยวคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Music Arms ด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.